สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หุ้นนอกมอนิเตอร์ วันนี้เรามีข่าวใหญ่ที่อาจสั่นสะเทือนตลาดโลก ทั้ง Jobs Report ที่จะเป็นตัวชี้ชะตาเฟด ดอกเบี้ยสหรัฐ รวมถึงราคาทองคำที่พุ่งทำสถิติสูงสุดใหม่ นักลงทุนต้องจับตาอย่างใกล้ชิดครับ
ใช่ค่ะ และยังมีประเด็นร้อนจากฝั่งยุโรป เงินเฟ้อยูโรโซนออกมาสูงกว่าคาด อีกทั้งเรื่องการเมืองระหว่างประเทศ ทั้งการประชุม SCO Summit ที่จีนเป็นเจ้าภาพ รวมถึงท่าทีแข็งกร้าวของประธานาธิบดีทรัมป์ต่ออินเดียและรัสเซียด้วย วันนี้มีครบทุกมิติเลยค่ะ
เริ่มกันที่ข่าวแรก Jobs Report ที่จะประกาศในวันศุกร์นี้ตามเวลาไทย รายงานชี้ว่าการจ้างงานสหรัฐปีนี้ชะลอลงอย่างมาก หลายฝ่ายมองว่าต่อให้ตัวเลขออกมาแข็งแกร่งจริง ก็แทบไม่สามารถหยุดเฟดจากการลดดอกเบี้ยได้ เพราะแรงกดดันเศรษฐกิจอย่างชัดเจนครับ
ตรงนี้มอร์แกนสแตนลีย์ออกมาพยากรณ์เพิ่มเติมว่า อัตราดอกเบี้ยอาจต่ำกว่าที่ตลาดกำลังคาดไว้ด้วยซ้ำ นั่นสะท้อนว่านักลงทุนยังประเมินความเสี่ยงเศรษฐกิจชะลอตัวไม่เพียงพอ ซึ่งอาจกลายเป็นแรงหนุนราคาสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้น และสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำไปพร้อมกันค่ะ
พูดถึงทองคำครับ ล่าสุดราคาทองฟิวเจอร์สพุ่งทำจุดสูงสุดใหม่ตลอดกาลอีกครั้ง โดยสาเหตุหลักมาจากความไม่แน่นอนเรื่องความเป็นอิสระของเฟดรวมถึงแรงกดดันจากมาตรการภาษีของรัฐบาลทรัมป์ ตลาดหุ้นฟิวเจอร์สสหรัฐกลับค่อนข้างนิ่ง สะท้อนว่านักลงทุนเลือกถือทองมากกว่าครับ
หันไปดูฝั่งยุโรปบ้างค่ะ เงินเฟ้อยูโรโซนเดือนสิงหาคมออกมาที่ 2.1%สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดเล็กน้อย แม้จะไม่ใช่ตัวเลขที่สูงมาก แต่ก็เพียงพอให้ตลาดจับตามุมมองธนาคารกลางยุโรป ว่าจะยืดเวลาลดดอกเบี้ยหรือไม่ค่ะ
ด้านภูมิรัฐศาสตร์การประชุม SCO Summit ที่กรุงปักกิ่ง มีผู้นำจีน รัสเซีย และอินเดียเข้าร่วมพร้อมกัน ภาพถ่ายที่ถูกแชร์ไปทั่วโลกของสีจิ้นผิง วลาดิเมียร์ปูติน และนเรนทราโมดี สะท้อนการสร้างแนวร่วมใหม่ที่อาจท้าทายอิทธิพลสหรัฐ แต่ในเบื้องหลังยังมีความตึงเครียดหลายเรื่องที่ไม่ได้ถูกพูดถึงครับ
ซึ่งเรื่องนี้โยงไปถึงคำพูดของประธานาธิบดีทรัมป์ที่วิจารณ์ความสัมพันธ์การค้าระหว่างสหรัฐกับอินเดียว่า เป็นหายนะฝ่ายเดียว หลังอินเดียเพิ่งไปเยือนจีน ทั้งยังมีมาตรการเก็บภาษี 50%ต่อสินค้านำเข้าจากอินเดียเพิ่มเติมอีกด้วยค่ะ
ไม่ใช่แค่อินเดียครับ ทรัมป์ยังคงขู่จะลงโทษรัสเซียหากไม่เข้าร่วมเจรจาสันติภาพกับยูเครน แต่จนถึงตอนนี้เขายังไม่กล้ากดปุ่มจริง สะท้อนว่ายังมีข้อจำกัดเชิงการเมืองและเศรษฐกิจอยู่มากครับ
กลับมาที่ฝั่งยุโรปในมุมธุรกิจ Nestlé ก็กลายเป็นข่าวใหญ่ เมื่อบอร์ดบริหารปลด CEO โลแรงเฟรนช์ออกจากตำแหน่ง หลังดำรงตำแหน่งไม่ถึง 1 ปี เหตุเพราะมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพนักงาน นับเป็นการเปลี่ยน CEO ครั้งที่ 3 ในรอบกว่า 1 ปีเท่านั้น นักลงทุนเริ่มกังวลต่อเสถียรภาพขององค์กรค่ะ
และยังมีอีกหลายข่าวเศรษฐกิจที่น่าสนใจ เช่นการที่ชาวอเมริกันจำนวนมากต้องปรับตัวหลังจากสวัสดิการ SNAP ถูกตัดลด ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์ต่อพฤติกรรมการซื้อของกินในสหรัฐครับ
นอกจากนี้ตลาดยุโรปก็เปิดสัปดาห์ในแดนบวก หลังอังกฤษบรรลุข้อตกลงซื้อเรือรบจากนอร์เวย์ทำให้หุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมป้องกันเดบนิฐาน พุ่งขึ้น ถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยบวกที่ช่วยประคองตลาดโลกในช่วงที่ความเสี่ยงยังสูงค่ะ
สรุปภาพรวมวันนี้นักลงทุนต้องจับตา Jobs Report วันศุกร์นี้เป็นพิเศษ เพราะจะชี้ชัดว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยหรือไม่ ราคาทองคำยังคงเป็นตัวชี้วัดความกังวลของตลาด และการเมืองโลกยังเต็มไปด้วยปัจจัยเสี่ยงจากการค้าและภูมิรัฐศาสตร์ครับ
ใช่ค่ะ ใครที่ลงทุนทั้งหุ้นและทองคำต้องเตรียมกลยุทธ์ให้พร้อม และอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และแชร์คลิปนี้ เพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญทุกวันจากหุ้นนอกมอนิเตอร์ค่ะ
ทั้งหมดนี้เป็นการให้ข้อมูลไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะครับ